สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดังหวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขจากดวงดาวหรือตามแนวทางหลักโหราศาสตร์ ประจำงวดวันจันทร์ที่ 1 มิถุนา วันจันทร์ที่ 1 มิถุนา 2563 ขึ้น 11 ค่ำเดือน 7 ปีชวด ดาวอาทิตย์ทำมุม 16 องศา 50 ลิบดา ดาวเด่น 3 รอง 8 คู่มิตรคู่ธาตุ 3 4 3 7 3 8 เลขเด่นจากดวงดาวให้เด่น 9 กับ 5 ชุด 3 ตัว 269 594 695 957 285 209 492 352 451 165 ชุด 2 ตัว 69 94 95 57 85 09 92 52 51 65 ระวังเบิ้ลหาม 299 99 655 55 ในงวดวันที่ 16 พฤษภาชุด 2 ตัวของเลขดวงดาว 59 เข้าเป็นตัวกลับของ 2 ตัวบน 95 กร กาฬสินธุ์งวดวันที่ 1 มิถุนา ให้ชุด 2 ตัวบนล่าง 52 53 54 62 63 64 21 23 24 ลาภผลพูนทวีงวดวันที่ 1 มิถุนา ให้เด่น 4 5 9 ชุด 2 ตัว 41 43 47 51 53 57 91 93 97 ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ